สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่คลิปที่น้องๆหลายคนถามมาการที่เรียกสั้นๆว่า4+1 หรือเรียกง่ายๆว่าเรียนปริญญาตรี4 ปี แล้วก็เรียนต่ออีกแค่ปีเดียวน้องจะได้ทั้งป.ตรีและป.โทเลย ซึ่งเราก็อยู่แขกรับเชิญที่เป็นหนึ่งในคนที่เรียนสิ่งนี้อยู่แนะนำตัวหน่อยฮะ
สวัสดีครับแฮ่ทางนี้ล่ะสวัสดีครับพี่ไกด์นะครับนายมงคลชุ่มเงินครับเป็นศิษย์เก่าจากวิทยาลัยนวัตกรรมสื่อสารสังคมนะครับปัจจุบันเรียนอยู่ในระดับปริญญาโทหลักสูตรการออกแบบเพื่อธุรกิจที่วิทยาลัยนวัตกรรมสื่อสารสังคมจ้า
พี่ไกด์สามารถ clarify ให้มันเข้าใจง่ายกว่านี้ได้ไหมฮะว่า4+1 มันคืออะไรกันแน่
จริงๆหลายคนจะมองว่า4+1อ๋อมันคือปริญญาตรี4ปีแล้วเรียนป.โทแค่ปีเดียวหรือเปล่า4+1มันคือการเรียนปริญญาตรี4ปี กับปริญญาโทอีก2ปีซึ่ง2ปีเนี้ยถามว่าเรียนจริงๆไหมก็เรียนจริงๆ2ปีเลยแต่จะเป็นอย่างนี้เหมือนมัน intersect กันอย่างเงี้ยหรือมันมีลูกโป่งอะเธอปี1ปี2ปี3ปี4ป.ตรีแล้วก็เรียนปี1ป.โทคู่กันแล้วพอป.ตรีจบมันก็จะเหลืออยู่แค่นิ้วเดียวก็คือป.โทอีกปีหนึ่งมันเลยกลายเป็น4+1ไง
ผมอยากรู้ว่าการ4+1ฮะมันมีเอกอะไรให้เลือกบ้างฮะ
วิทยาลัยนวัตกรรมสื่อสารสังคมของเราเนอะตอนนี้เปิดหลักสูตรปริญญาโททั้งหมด2หลักสูตรก็คือวิชาเอกการออกแบบเพื่อธุรกิจ Design for Business ที่เราเรียนกันอยู่แล้วก็อีก major หนึ่งก็คือสื่อเพื่อสังคมสื่อเพื่อสังคมเนี้ยจะประกอบไปด้วย3วิชาเอกภาพยนตร์ อีกอันหนึ่งเป็นการสื่อสารเชิงกลยุทธ์อ๋อแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือการสื่อสารเพื่อสุขภาพ
แล้วค่าเสียหายล่ะในการเรียนป.โทหรือโครงการ4+1มันยังไงบ้างครับโคไซ
55,000จ้ะตลอด2ปีที่เราเรียนน่ะสรุปเบ็ดเสร็จอยู่ที่220,000แต่มันคุ้มนะมันคุ้มนะคุ้มตรงไหนรู้ปะคุ้มตรงที่ว่าปีหนึ่งจะได้ไปศึกษาในประเทศส่วนอีกปีหนึ่งคือไปศึกษาต่อต่างประเทศ
แล้วอันที่พี่ไกด์บอกว่าเรียนไปเรียนต่างประเทศอาทิตย์หนึ่งอะคือมันอยู่ในค่าเทอมหรือว่าต้องออกเองในส่วนค่าเครื่องบินอะไรก็ตาม
อยู่ในค่าเทอมจ้า
อันนี้พี่การน่าจะพูดถึงอีกนิดนึงมาแล้วก็คือตัวป.โท4+1เนี่ยเราเรียน based on ที่ไหน
เราเรียนที่ประสาทมิตรจ้ะชั้น13ที่อาคารวิทยาลัยนวัตกรรมศึกษาสังคมก็คือที่แห่งนี้
ที่แห่งนี้มศว
แล้วสุดท้ายเนี่ยครับพี่ไกด์มีอะไรจะฝากถึงคนที่กำลังลังเลในการต่อ4+1หรือแม้ว่าพี่ๆบางคนที่กำลังแบบว่าชั่งใจว่าจะเรียนต่อโคไซดีไหมนะ
คือต้องบอกแบบนี้ก่อนว่า4+1อะครับมันเป็นช่วงที่น่าต้องเรามันต้องระวังเพราะว่ามันเป็นช่วงที่น้องๆอะเพิ่งจบจากฝึกงาน แล้วกำลังจะขึ้นปี4อี4+1เนี่ยต้องสมัครตอนปี4เท่านั้นปี4เทอม1แล้วถึงจะไปเรียนตอนปี4เทอม2เนาะทีเนี้ยน้องต้องรีบตัดสินใจว่าเราจะเรียนไปทำไมมันอาจจะไม่จำเป็นสำหรับใครบางคน แต่ถ้าสมมุติหนูบอกว่าหนูรู้สึกว่าสิ่งที่หนูเรียนอะ มันต่อยอดได้อีกเฮ้ยอันนี้มัน work
สุดท้ายนี้ก็อยากจะให้แขกรับเชิญปิดรายการได้เลยฮะ
แกฉันจะบอกว่าเทปที่แล้วมันก็ให้ฉันปิด เทปนี้ฉันก็ปิดคำถามคือแล้วกูจะปิดยังไง คือ ไม่เป็นไรแต่ถ้าน้องให้ปิดก็ได้ ดังนั้นสำหรับน้องๆคนไหนที่สนใจอยากเรียน 4+1 เนอะอยากติดตามข่าวสารก็ติดตามที่เพจของโคซาย swu แล้วก็เพจของบัณฑิตวิทยาลัย grad swu grad COSCI ได้หมดนะครับหรือน้องๆคนไหนที่อยู่ในช่วงที่กำลังรอหากิจกรรมอยู่ก่อนที่จะทำ 4+1 ก่อนที่จะไปเรียนว่าเป็นยังไงหลักสูตรเป็นยังไงก็ไปติดตามที่สโมโคซายก็ได้เนาะหรือถ้าใครอยากรู้ว่าเรียน 4+1 จบไปแล้วเนี่ยทำงานอะไรหรือว่าเรียนป.ตรีที่ COSCI เนี่ยจบไปทำงานอะไรไปดูที่เพจ COSCI Alumni หรือถ้าสมมติ อยากจะติดตามข่าวสารต่างๆก็ไปติดตามที่ PR swu ก็ได้เพราะว่า PR swu ก็จะมีเรื่องราวของบัณฑิตวิทยาลัยอยู่เยอะมากๆเลยนะครับดังนั้นนะครับใครที่สนใจ ชอบก็กดไลค์ซะหรือถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็กดแชร์ นะครับกด Subscribe ให้กับช่องนี้ด้วย The Maximum นะครับ สาระความรู้แน่นเกินแน่นจนมันล้นช่องอ่ะ